สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงนะครับข้อควรระวังนะครับของการซื้อหวยทั่วไปนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีหวยรัฐบาลไทย หวยลาว หวยฮานอย แล้วก็หวยหุ้นต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเรื่องที่ควรระวังนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารและคำศัพท์ภาษานะครับของแต่ละพื้นที่ที่ใช้เรียกแทนการซื้ออาจจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับจึงขอพาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับข้อควรระวังที่พบบ่อยเกี่ยวกับการซื้อหวยทั่วไปนะครับ หรือวิธีการซื้อแบบใต้ดินกันนั่นเองนะครับ มาดูแบบแรกกันเลยนะครับ แบบแรกแบบที่1นะครับสำหรับการซื้อเลข 3 ตัวนะครับ สมมุติว่านะครับลูกค้าต้องการซื้อเลข 1 2 3 เข้ามานะครับ แล้วก็เขียน 20คูณ20 นะครับ ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็จะเขียนกันประมาณนี้นะครับ แต่เราก็เข้าใจกันได้นะครับสำหรับลูกค้าที่เล่นกันบ่อยๆ เล่นกันประจำนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะซื้อเป็น 1 2 3 ซื้อเป็น 3 ตัวบนนั่นเองนะครับ แต่สำหรับลูกค้ามือใหม่บางครั้งเราก็ต้องสอบถามเขานะครับ ถ้าเขาซื้อหวยรัฐบาลไทยนะครับ มันจะมี 3 ตัวบน 3 ตัวล่างพ่วงเข้ามานะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันกับหวยลาวฮานอยหรือหุ้นนะครับ ที่ไม่มี 3 ตัวล่างนั่นเองนะครับ สมมุตินะครับ เราก็ต้องถามนะครับว่าเขาต้องการซื้อ 1 2 3 บน หรือ 1 2 3 ล่างนั่นเองนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ถ้าเขาซื้อเข้ามานะครับ ถ้าเป็นลาวฮานอย หรือหุ้นนะครับ จะไม่มี 3 ตัวล่างนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็มาดูแบบที่ 2 กันนะครับ แบบที่ 2 ข้อควรระวังนะครับสำหรับเกี่ยวกับการซื้อเลข 2 ตัวนะครับ เลข 2 ตัว โอเค ก็จะแบ่งออกได้นะครับเป็น 2 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่าง แล้วก็ 2 ตัวโต๊ดนะครับ นี่นะครับ 2 บน 2 ล่าง 2 โต๊ดนะครับ 2 ตัวบนนะครับ ก็มีวิธีเขียนกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ สมมุติว่าซื้อเลข 15 นะครับ เขาจะเขียน 15 บน 20 คูณ 20 ประมาณนี้นะครับ หรือเขียนได้อีกแบบนะครับเป็น 15 เขียนตัวย่อนะครับบอใบไม้เฉยๆนะครับ 20 คูณ 20 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น 2 ตัวล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่า 15 ล่าง 20 คูณ 20 นะครับ หรือเขียนตัวย่อก็ได้นะครับลอลิงเฉยๆนะครับ 20 คูณ 20 ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็เขียนได้เป็น 15 เขียนตัวย่อนะครับบอใบไม้ลอลิง 20 คูณ 20 แบบนี้ก็คือซื้อทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนที่คูณตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เป็น 2 ตัวโต๊ดนะครับ ที่คูณตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น 2 ตัวโต๊ดนะครับ 2 ตัวโต๊ดนะครับ จะยึดผลนะครับของเลข 3 ตัวตรงนี้นะครับ มาออกผลรางวัลนั่นเองนะครับ มาออกรางวัล 2 ตัวโต๊ดนะครับ ไม่ได้ยึดเลข 2 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างมาออกนะครับ สมมุติว่ารางวัลที่ 1 ออกเลข 1 2 3 4 5 6 นะครับ 2 ตัวโต๊ดนะครับ จะยึดรางวัลเลข 3 ตัวหลังของรางวัลที่ 1 มาออกรางวัลนะครับ จะเอามาสลับจับคู่กันนะครับ เช่นเป็น 4 5 4 6 แล้วก็ 5 4 5 6 6 4 6 5 ประมาณนี้นะครับ ผลรางวัลของ 2 ตัวโต๊ดนะครับ บางท่านอาจจะสับสนอยู่นะครับ ว่าถ้ามีคูณตรงนี้บางท่านคิดเป็น 2 ตัวโต๊ดนะครับ แต่วิธีซื้อคูณตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่นะครับ สมมุติว่าเขาต้องการซื้อ 15 บน 20 คูณ 20 นะครับ เราก็ต้องกรอกเลขเป็น 51 ด้วยนะครับ เราก็ต้องกลับเลขเป็น 51 นี้ด้วยนะครับ ก็เท่ากับนะครับ 15 20 นะครับ แล้วก็ 51 อีก 20 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ เมื่อผลรางวัลออกนะครับ ไม่ว่าออก 15 หรือ 51 นะครับ เราก็จะถูกนั่นเองนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับ 2 ตัวโต๊ดเลยนะครับ 2 ตัวล่างก็เหมือนกันนะครับ ซื้อ 15 ล่าง 20 คูณ 20 นะครับ เราก็ต้องใส่ตัวเลขเป็น 51 ด้วยนะครับ ถ้ามีคูณตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 15 20 51 20 นั่นเองนะครับ โอเค 2 ตัวผ่านไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรูปแบบที่ 3 นะครับ ข้อควรระวังในรูปแบบที่ 3 นะครับ ข้อควรระวังในรูปแบบที่3นะครับก็คือการซื้อเลข1ตัวนะครับ เลข1ตัวในที่นี้นะครับบางที่นะครับบางที่ก็เรียกนะครับเลขวิ่งนะครับ บางที่ก็เรียกเลขลอยนะครับ นี่นะครับ เราต้องถามลูกค้านะครับว่าต้องการวิ่งบนนะครับหรือวิ่งล่างนะครับ นี่นะครับลอยก็เหมือนกันนะครับลอยบนลอยล่างนะครับ นี่นะครับก็เหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับและข้อควรระวังนะครับก็คือส่วนใหญ่นะครับลูกค้าจะเขียน ซื้อมาแบบไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นบนหรือล่างอะไรนะประมาณนี้นะครับทำให้เกิดปัญหาเวลาผลรางวัลออกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำให้มีปัญหาทีหลังนะครับ บางครั้งเลขที่ลูกค้าซื้อนะครับบนอาจจะไม่มีไปออกล่าง สมมุติว่าเขาซื้อเลข8มานะครับแล้วก็8นะครับไม่ได้ออกรางวัลบนนะครับ8ไปออกรางวัล1ตัวล่างนะครับลูกค้าก็จะมาอ้างว่าเขาซื้อเลข8ล่างนะครับแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับจะทำให้เกิดปัญหาทีหลังนะครับให้เราถามเรียบร้อยนะครับตัวอย่างที่ลูกค้ามักเขียนกันมานะครับสมมุติว่าซื้อ8มานะครับ ลูกค้าก็จะเขียนประมาณนี้นะครับซื้อ8 1,000 หรือเขียนมาประมาณ8แล้วก็ 1,000 ประมาณนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับให้เราถามลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการซื้อบนหรือซื้อล่างนะครับให้เขียนมาอีกแบบเลยเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับสมมุติว่าต้องการซื้อบนเขียน8บน เท่ากับ 1,000 หรือต้องการซื้อล่างก็เขียน8ล่าง เท่ากับ 1,000 ระบุแบบนี้ให้ชัดเจนไปเลยนะครับจะได้ไม่สับสนเกิดปัญหาภายหลังนั่นเองนะครับ และก็นะครับ ข้อควรระวังในข้อที่4นะครับเกี่ยวกับเลข4ตัว เลข4ตัวนะครับก็จะมี4ตัวตรงนะครับและก็4ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับส่วนใหญ่นะครับลูกค้าจะซื้อเป็น4ตัวโต๊ดมากกว่านะครับแต่เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างก่อนนะครับเพราะ2ประเภทนี้นะครับจะมีการยึดผลรางวัลไม่เหมือนกันนะครับ สมมุตินะครับผลรางวัลออกเลข1 2 3 4 5 6นะครับ เรามาดูนะครับ4ตัวตรงนะครับจะยึดเลข4ตัวตรงๆเลยนะครับของเลข4ตัวหลังของรางวัลที่1นะครับ ก็ต้องเป็น3 4 5 6นะครับไม่สามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับผมต้องเป็นเลขนี้เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับ 4 ตัวโต๊ดนะครับ 4 ตัวโต๊ดนะครับ จะยึดเลข 3 ตัวหลังตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเลข 4 5 6 นะครับ ซึ่งนะครับเวลาเขาซื้อ 4 ตัวโต๊ดนะครับ เขาจะต้องซื้อเป็นเลข 4 ตัวนะครับ แต่ขอแค่ตัวเลขที่มีอยู่ในนี้นะครับ เป็น 3 ใน 4 นะครับ ของเลขที่ซื้อนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าซื้อเลข 5 8 4 6 นะครับ แบบนี้เขาจะถูกรางวัลนะครับ เพราะเขามีทั้งเลข 5 เลข 4 และก็เลข 6 นั่นเองนะครับ นี่นะครับ มีครบแบบนี้ถูกรางวัลนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ส่วนใหญ่คนจะนิยมซื้อเป็นเลข 4 ตัวโต๊ดซะมากกว่านะครับ ถ้าเขาต้องการซื้อเป็น 4 ตัวตรงจริงๆนะครับ ก็เขาจะระบุเข้ามานั่นเองนะครับ แต่เพื่อความแน่นอนนะครับ ให้เราสอบถามลูกค้าให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ว่าต้องการซื้อ 4 ตัวตรงหรือ 4 ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูนะครับข้อควรระวังนะครับในข้อที่ 5 กันนะครับ ข้อควรระวังในข้อที่ 5 นะครับ เกี่ยวกับการซื้อชุดนะครับ ซื้อแบบชุดหรือแบบกลับนั่นเองนะครับ แบบกลับนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่นะครับจะใช้คำเรียกแบบซื้อวิธีนี้ไม่เหมือนกันนะครับ บางที่เรียกชุด บางที่เรียกกลับนะครับ บางที่ก็อาจจะเรียกเป็นคูณ 3 หรือคูณ 6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สำหรับบางที่นะครับที่เรียกว่าซื้อชุดนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีเขียนให้ดู สมมุติว่าต้องการซื้อเลข 2 3 4 ก็เขียนไปเลยชุด 10 บาทประมาณนี้นะครับ เลข 2 3 4 เลขไม่ซ้ำกันสลับไปมานะครับ ซื้อเป็นชุด 10 นะครับ สลับได้ 6 ประตูนะครับ ก็เอา 6 มาคูณกับ 10 ตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายก็คือ 60 บาทนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาดูวิธีการเขียนกลับนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เขียนกลับ 10 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เลขก็กลับสลับไปมาได้เหมือนกันนะครับ ก็ 60 บาทเช่นเดียวกันนะครับ หรือบางที่นะครับบางที่ เขียนเป็นคูณ 6 หรือคูณ 3 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในหัวข้อ 5.3 นี้นะครับ สมมุติว่าต้องการซื้อ 2 3 4 เหมือนกันนะครับ เขาก็จะเขียนมาเป็น 10 คูณ 6 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า 2 3 4 เลขไม่ซ้ำกันนะครับ สามารถสลับไปมาได้ 6 ประตูนั่นเอง ก็เท่ากับ 60 บาทเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเลขซ้ำกันนะครับ สมมุติว่า 2 2 4 นะครับ เขาก็จะเขียนเป็น 10 คูณ 3 แบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะถ้าเลขซ้ำกันสลับไปมากันได้ 3 ประตูนั่นเองนะครับ ก็ข้อควรระวังก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อพวกหวยรัฐบาล หวยลาว หวยหุ้น หวยฮานอยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยนะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ห้อง LINE Support เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ